มาเลย เฮ้ยหมูกลัวแล้วเนี่ย
<laughs>
จะเล่นได้ไงเนี่ย
สวัสดีครับผมช่องลุงเดียนะครับผมเนาะ เด็กๆกินข้าวพอดีลูกหมูอาหมูก็มาด้วย พาหมูไปก่อนไปตั้งงั้นไป เดี๋ยวเด็กๆตามไปเองตั้งงั้น
มันไม่ใช่เส้นทางของเขาไง ดีดีอย่าไปกินของลูกเด้อ
ดีดีไม่กินหรอก
เอาหน้าไปซุกลูกเหรอ
แค่เผื่อว่าเหลือไหม <laughs> เข้าใจไหม
ดีดี
ถ้าเหลือแม่ขอนะแต่ถ้าไม่เหลือก็แล้วไปไงแต่ดีดีจะไม่แย่งไง
วันนั้นนะลุงเดีย บอก กินเก่งเหลือเกิน
ให้รองท้องมาแล้วถ้วยเล็กถ้วยตะกี้ดีดี
แม้แต่ของลูก ก็ยังไม่เหลือเป็นปัญหา ดีๆนะ จะกินอะไรขนาดนั้นนะปะนะ
โอ้โห
แม่ลูกอ่อน นั่นคนบอกเราสิกินน้ำลูก
ไม่แต่ลูกแม่กินก็ไม่กิน
จริงอ่ะ
นั่นนะแต่เล็มได้นั่นไหมไม่เล็มของตกข้างๆ <laughs> เห็นไหมไม่เอาดิ ดีๆมันรู้ความจะตาย
หมูกลัวอะไรหมู หมูกลัวหลานๆนะ เมื่อกี้นะ
เอากินน้ำไปเดี๋ยวกินน้ำ
เด็กๆกระโดดมาหาไอ้หมูกลัวเลยโอ้
เรียบร้อยครับ
ย
ก้มทีเดียวหมดครับผมไม่มีคำว่าโอ้โห นี่ครับเจริญอาหารครับผมดูกินเสร็จก็ <laughs> เจริญอาหาร เขาเสร็จกันหมดแล้วนุ่นเขาอิ่มแล้วนุ่นเขาไปเล่นแล้วนุ่น ว่าไงอ่ะไปกินน้ำก่อนไป โอ้ยัง ตกไม่เยอะนะครับฝนมาหน้าตกให้โอ้โหกับผม มืดฟ้ามัวดินนะครับแต่ตกไม่เยอะลมนะครับ ไม่เอานะไม่เอาอย่างเล็กไม่เอานะ ไปนู่นอีกไปนู่นอีกเดี๋ยว เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
หมู
ออกมาไปหากองกายาครับผม <laughs> ลูก
โอ้ย
<laughs> หมดสภาพเลย
บอกแล้วบอกแล้ว
หมด โอ้ยหมดสภาพขาใหญ่น้องคูเลย <laughs> โอ้ยขาใหญ่น้องคูดู <laughs> ขาใหญ่น้องคูวิ่งเลยครับ
โอ้ย โอ้ยลูกกระยาน
<laughs> ขาใหญ่น้องคู
บ้านนั้นส่งให้ดู
ขาใหญ่น้องคู
หมู ไปลูกปะ
ให้เขามีความสุขอ่ะ
กินนมแม่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปให้อาหารไก่แป๊บจะมืดแล้วแป๊บเดียว นี่นะครับอยู่กับป้านางก่อน อยู่กับแม่นางก็ก่อนเดี๋ยวลุงเดีย เอาอาหารให้ลูกไก่สักแป๊บหนึ่ง
ใช่ปะเนี่ย
นี่แดดร่มลมตกนะครับ โอ้ยหน้าตกกับผมพ้น คลิปที่ลงไปโอ้โหครับมันครึ้มมาทั้งวันนะครับแล้วก็ร้อนอบอ้าวเนาะ แต่มันไม่ใช่ร้อนเพราะแดดจ้านะครับมันแบบอากาศมันอบอ้าวครับ มืดฟ้ามัวดินน่าจะตกให้หนักครับ แต่มาพร้อมลม เลยตกไม่เยอะครับ เดี๋ยวลุงเดียให้อาหารไก่ สักแป๊บนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยครับผม นี่เดี๋ยวไปดูเด็กๆดีกว่าอาจจะมืดแล้วทำอะไรกันอยู่กับแม่นางเขา
อย่านะ นี่ฉันจะพาไอ้หมูไปนู่นนะ ที่เข้าอ่ะ
ไปเลย ไปเลย
ดูเด็กๆด้วยนะ
โอ้โหนอนเห็นไหมหลานนอนเล่นแต่ตัวเองไม่กล้ากับหลานไม่เอานะหมีขาวแอบไปทำอะไรอีก ฮะ
เด็กๆจะวิ่งตามออกถนนเด้อ เอินไปหลอกไปทางผลเด้อ
มานี่มา มาเร็วไป
ไปหลอกไปกัน
ไปดีๆไปไป เดี๋ยวให้อาหมูไป ไป
หมูมันไม่ใช่เส้นทางของหมูไปทางนี้มันต้อง
ไป
ถนนผ่านทาง
ไป
แวะมาหาหลานๆค่ะ
ไปเดินสักแป๊บไป ยืดเส้นยืดสายไป ไป ไปลุยน้ำอย่าลุยน้ำอย่าลุยน้ำ มีน้ำอยู่นิดเดียวครับ โอ้ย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 ไก่วิ่งเล่นอะไรกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดเด้พาลูกมานี่มาเดเด้ มาเร็วไม่เอามาเร็วมาเดเด้เดี๋ยวตกท่อมาเร็ววิ่งเร็ว เดเด้มา เดเด้ เร็วเร็วไปแล้วไปแล้วเร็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 ว เดเด้เร็วเร็ว เดเด้ ยังอีกเร็วเร็วเร็ว ใครวิ่งถึงก่อนมาเร็วมาเร็วมาเร็วมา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  เร็วเร็วเร็ว <laughs> ตัวนะครับ เสียงมาเร็วมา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  ตรงนั้นจะเป็นท่อน้ำไหลที่ปู่เปิดใส่นานะครับ เดเด้มานี่มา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 ไปแล้วไปแล้วเร็วไปแล้วไปแล้ว เดเด้มา มาเร็วมา ไปแล้วมา เร็วเร็ว มา เร็วเร็วมาเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เด้เด้เบาเบากับลูกโอ้เด้เด้โอ้โห แน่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 เด้เด้ไม่ใช่เด็กแล้วแน่แน่ลูกกลัวนั่นน่ะเบาเบาเร็ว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  โอ้ย โอ้ยนุ่นใครมาอีกใครมาอีกโอ้ยก่อหลังเร็ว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  เร็ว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  เร็วโอ้ยโอ้ย อันนี้เออเออ อืมอืมอืม อืมอืมโอ้ยอืมอืมโอ้ย โอ้ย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  อืม อืมเอ้ยทำไมเอ้ยทำไมเอ้ยก็เอ้ยทำไม โอ้ยดูดูอย่างับนะอย่างับโป้นะเจ็บนะดีๆเจ็บมันเนี่ย เขารู้นะครับเขาจะไม่ฝังเขี้ยว ฮะเขาจะไม่ฝังเขี้ยวนั่นนั่น นั่นนั่น นั่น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 ดีดีเจ็บนะดีดีงับอีกแล้วงับอีกแล้วพ่อเจ็บนะ ยังไง ยังไงยังไง เออ อืม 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 โอ้ยใครมาเล่นข้างๆเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครมาเล่นข้างๆเฮ้ยเอาให้อย่า นู่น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  นั่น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 มืดแล้วเนี่ยไปยุงแล้วเนี่ย ไม่ใช่เจ็บกับอะไรหรอกครับ เจ็บก็ว่ามือมันเป็นแผลนิดนะครับผม รอยความคมของมีดนะครับวันนี้ ตอนแต่ว่าลุงเดีย เอาฝรั่งไม้เด็กๆกินนั่นแหละครับ ปราดไปโดนความคมนิดนะ ได้ยินเสียงใครได้ยินเสียงใครโอ้วิ่งไปแล้ว เสียงอาหมูเหรอ ไม่ต้องไปนะถนนใหญ่นะ ไม่ต้องไปนะเนี่ยสไลด์ดูความฉลาดครับสไลด์สไลด์ลง สไลด์สไลด์ อยากจะเล่นกับเด็กๆนานๆนะครับแต่ว่ามันยังมีความชื้นนะครับ เห็นไหม ก็บอกไอ้นะ ทราย เอ้ย ไม่ใช่ทราย ซน ดีดี้ อย่าทำให้ลูกกลัวนะ ดีดี้ เล่นเบาๆ นะกับลูกนะ อะยังไง <laughs> ดูไปนั่งอยู่ อะยังไง <laughs> ดูไปนั่งอยู่ <laughs> เขาหยอกกันนู่นๆ ไปเลย ดีดี้ เบาๆ กับลูกนะ ลูกเจ็บนะ เบาๆ นะ เบาๆ นะ อันนั้น อันนั้น โอ้ย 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 งับ งับ นี่หยอกๆ ดีดี้ เบาๆ กับลูกนะ เล่นกันเบาๆ นะ มืดแล้วไป สไลด์อีก สไลด์กันอีก สไลด์กันอีก ไปแล้ว ไปแล้ว ใครแอบอยู่ในป่าเนี่ย อะ ไปมา ยุงแล้ว ไปเร็ว ไม่ค่อยมีหรอกครับยุง มีแต่ยุงหัวค่ำตัวใหญ่ครับ แต่ไม่มีแป๊บเดียว เหนื่อยไหม หมดแรงแล้ว ไม่เอานะ หญิงใหญ่มานี่มา หญิงใหญ่ไม่เอานะ โดนตีนะ เดี๋ยวโดนไม้นะ ฟังซะที่ไหน นี่ฟังซะที่ไหน หนักอึ๋งเลย กินเยอะ กินเยอะ พอแล้ว มันมืดแล้วลูก มันมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่พรุ่งนี้เนาะ แม่ดีดี้ก็ไปแล้วเนาะ โอเค มันมืดแล้วเนาะ นะ เดี๋ยว ปิดทำความสะอาด กางมุ้งให้เด็กๆ หน่อย เอาสแลมนี่แหละครับ ทำเป็นมุ้ง เนี่ย ยุงไม่ค่อยไม่มีนะครับ FC ที่นี่ดีกว่ายุงไม่เยอะนะครับ นี่ถ้าเป็นทางใต้แบบบ้านลุงเดียร์นี่เรียบร้อยครับผม ถ้าไม่กางมุ้งให้เด็กๆ แต่ทางนี้ดีครับ ไม่ค่อยมีครับยุง น้อยมากๆ แต่เนี่ยหลังจากฝนตก แล้วก็เป็นหน้าน้ำขังเนี่ยอาจจะไม่แน่ครับ เอาครับ เดี๋ยวลุงเดียร์ขึงสแลมให้เด็กๆ ให้รอบสักนิดนะครับผมเนาะ เอาครับ เสร็จสรรพเรียบร้อย ให้เด็กๆพักผ่อนนะครับผมเนาะ เดี๋ยวลุงเดียร์ไปเอายากันยุงมาจุดไว้ข้างๆนะครับ ไม่ได้จุดไว้ด้านในนะครับ ไล่ยุงหัวค่ำนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ เด็กๆพักผ่อนกันสบายใจเลย อยู่กับผ้านวมนุ่มๆอุ่นๆนะครับ เล่นกันสบายแล้ว โอเคครับผม สวัสดีครับผม